สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่หกสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุยกับอดิศรตรงไปตรงมา ผมจะพูดถึงผู้บัญชาการทหารบก พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ครับ มันเป็นอะไรกันนักหนาประเทศนี้ ผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้นำของทหารบก ไปบรรยายที่โรงเรียนนายร้อยจปร บอกว่า เป็นโควิดแล้วหาย แต่เป็นแต่พวกชังชาติเป็นแล้วไม่หาย โควิดเป็นแล้วหายชังชาติเป็นแล้วไม่หาย ไปก่อวาทกรรมให้เกิดความแตกแยกกันทำไม แดง ผู้บัญชาการทหารบกปัจจุบันนี้ใครๆก็รู้ ว่าคุณเป็นลูกชายของใคร พลเอกสุนทรคงสมพงศ์ครับ หัวหน้าคณะรัฐประหารรสช ยึดอำนาจมาจากพลเอกชาติชายชุณหวรรณนายกรัฐมนตรี ที่มาจากตามครรลองระบอบประชาธิปไตย ยึดอำนาจมา แม่ท่านที่เคารพครับ ต่อมามีทรัพย์สินสลิงคารถึง สี่พัน ล้านครับ สังคมยังกังขา คุณเป็นลูกของคนที่ยึดอำนาจและมีทรัพย์สินถึง สี่พัน ล้าน สังคมยังเควชมาร์กอยู่ เดือนกันยานี้คุณยักเกษียณอายุแล้ว ปากเนี่ยปมเกินไป ปากแมว ปากแมวเกินไปปมเนี่ย พูดอะไรก็ไม่พูด ชังชาติชาติคืออะไร ผู้บัญชาการทหารบกในสมองและกมลสันดานของพวกคุณนี่รู้หรือเปล่าว่าชาติคืออะไร ชาติคือประชาชน ประชาชนคือชาติ ทุกคนที่มีสัญชาติไทย ที่มีเชื้อชาติไทยเขารักประเทศไทยทั้งนั้นแหละครับ คุณอย่าผูกขาดสีแดง อย่าผูกขาดผมยังจำได้คุณประทับปืนอยู่ที่ไทยคมเนี่ยหน้าตาคล้ายๆคุณนี่แหละ คุณพูดทำไมอ่ะ พูดในสถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้โควิดเนี่ย ผมว่าคุณมีส่วนรับผิดชอบ คุณมีส่วนแพร่กระจายโควิดไปสู่ ประชาชน สนามมวยลุมพินีคุณเป็นประธานประธานอำนวยการของสนามมวยลุมพินี การกีฬาแห่งประเทศไทยบอกว่าอย่าจัดมวยนะ ในนัดนั้นเนี่ยจำได้ไหมครับ พวกคุณสนามมวยลุมพินีโดยคุณเป็นประธานอำนวยการก็ยังจัดอยู่ เงิน กู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านก็มาจากที่พวกคุณจัดมวยนั่นแหละที่คุณไม่ฟังมติคณะรัฐมนตรีเอาแต่ใจตัว คนที่จัดมวยไปดู มวยหรือไปต่างประเทศไปอิตาลีมาก็มาแพร่โควิด สิบเก้า ในประเทศไทย จริงไม่จริงอีกสักหน่อยก็ปล่อยให้อภิสิทธิ์ชนพวกทหารพวกทูตจากซูดานจากอะไรแอฟริกาเข้ามาโดยไม่มีการคัดกรอง ปัจจุบันนี้คุณยังนำเข้าทหารของอเมริกัน จะมาซ้อมรบ คุณจะไปรบกับใครแดง ประเทศชาติที่ต่อสู้กับโควิด สิบเก้า อยู่นี่นะ มีการฝึกมีการรบมีการกักตัวแม้ว่าจะตรวจสอบเบื้องต้นแล้วไม่พบ ว่าทหารอเมริกัน มีเชื้อแต่ยังตรวจไม่พบครับไม่ตรวจไม่หมด คุณนำเข้ามาทำไม ชักศึกเข้าบ้านทำไม นำเชื้อโรคเข้ามาทำไม ใครและชังชาติครับ โควิดรักษาหายแต่ว่ากว่าจะหายโอ้โหครับตกงานประเทศชาติประชาชนไม่มีอยู่มีกิน ที่สำเร็จเนี่ยเพราะว่าประชาชนเขาให้ความร่วมมือแดง ต่อไป แม่หรืออยากจะทำอะไรกันอยู่เนี่ยจะปลุกระดมทหารให้มาชังประชาชนให้เกลียดชังนักศึกษาอย่างนั้นหรือเขาเรียกร้องประชาธิปไตย ประชาธิปไตยเนี่ยพวกเองเข้าใจหรือเปล่าวะ หรือว่าต้องยึดอำนาจต้องอยู่ใต้ท็อปบูทถึงจะเป็นคนที่รักชาติอย่างนั้นหรือ ผมขอเตือนนะครับ ผมขอเตือนแม่ไม่ชักรำคาญพวกนี้นะครับ ผมรักในอาชีพทหารรักพวกคุณแต่ผมไม่ชอบพวกที่โหนกระแส โหนเจ้าคำก็ล้มเจ้าสองคำก็ล้มเจ้า แม่ไม่ต้องทำการทำงานอะไรอื่นครับผมแม่ผมอับอายขายหน้าที่มีผู้บัญชาการทหารบกที่มีลักษณะอย่างนี้คนต่อไปอย่าทำอย่างนี้ครับทหารต้องไม่ยุ่งกับการเมือง ทหารอยู่กับทหารทำหน้าที่ทหารนั้นมันสำเร็จลุล่วงไปก็แค่นั้นครับ นะวันนี้พูดค่อนข้างจะดังเหมือนกันครับขอบคุณครับท่านครับสวัสดีครับ